สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Bank Leyanda Concerto วันนี้ว่ากันถึงเรื่อง MuseScore Access นะครับ ก็โปรแกรม MuseScore นะครับ คือโปรแกรมอะไร โปรแกรม MuseScore นะครับ เป็นโปรแกรมที่จะใช้สำหรับบันทึกโน้ตดนตรีนะครับ ที่เป็นโน้ตสากลก็คือเป็นบรรทัด ห้า เส้นนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องดนตรีบางชิ้นเนี่ยเราสามารถทำเป็นโน้ต tab ได้อย่างกีตาร์อย่างเบสหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นโน้ต tab ได้เช่นกันนะครับ มากันถึง generation ที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับโปรแกรม MuseScore นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่เป็นที่พูดถึงกันสำหรับนักดนตรีที่ใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือ MuseSound นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยังไม่ลงลึกในเรื่องรายละเอียดนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ฮอตฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของโปรแกรมนี้ก็คือเป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็ยังเป็น Open Source นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับตัวโปรแกรม แต่ก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตพาไปสำรวจแหล่งที่มาของตัวโปรแกรมทำยังไงเราถึงจะได้โปรแกรมนี้มาใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาก่อนนะครับ ชื่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสกอร์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปโหลดตัวโปรแกรมมาติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆไปสำรวจหน้าเว็บกันก่อนเลย
Run dialog. Type the name of a program.
MuseScore นะครับ สะกดนะครับ w w w ก็คือ
Selection.
W สามตัวนะครับ dot MuseScore สะกดนะครับ M U S E S C O R E dot O R G นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ MuseScore นะครับ สะกด M Mike U Uniform S Sierra E Echo S Sierra C Charlie O Oscar R Romeo E Echo นะครับ MuseScore นะครับ .org แล้วเราก็จะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ
Desktop list.
โอเค ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ดังนั้นเราจะจึงไม่ต้องมากังวลเรื่อง payment license key subscription อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้งานได้แบบฟรีๆนะครับ lifetime นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีการไปยังหน้าดาวน์โหลดนะครับ ผมจะกด heading นะครับ
Clickable main landmark, the world's most popular notation app, heading level one.
ตรงนี้นะครับ เราจะเลื่อนลูกศรล่างลงไป จนเจอคำว่า
Heading level one popular notation, link graphic download, link free download.
free download หรือจะเลื่อนลงมาอีกก็ได้นะครับ
Link MuseScore four, zero, two sixty-four bit Windows.
อ่าเราสามารถมากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มาถึงเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดสอง นะครับสำหรับทุกระบบปฏิบัติการนะครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือทุกวันนี้เนี่ย MuseScore สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ Screen Reader ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac โอ เอส หรือแม้แต่ Linux ก็สามารถที่จะใช้งาน MuseScore ได้เช่นกันนะครับ ขออนุญาตไม่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากหน้าเว็บของ MuseScore นะครับ
Desktop.
โอเค ทีนี้ขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาสำรวจหน้าตาของโปรแกรม MuseScore นะครับว่าหลังจากที่เขาอัปเดตมาใหม่แล้วเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
Muse Hub tw- MuseScore four twenty-three of twenty-six.
นี่นะครับ MuseScore สี่ นะครับ ก็เข้าไปกันเลย
MuseScore four.
ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในโปรแกรม MuseScore เรียบร้อยนะครับ คือต้องบอกว่าวิธีการนำทางเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเบสิกมากๆนะครับสำหรับใครที่เริ่มใช้งานคอมพิวเตอร์พื้นฐานร่วมกับโปรแกรมอ่านหน้าจอหรือ Screen Reader ต่างๆเนี่ยปุ่มหลักๆที่เราจะใช้นำทางก็คือ Tab แล้วก็ Shift Tab นะครับ เป็นปุ่มยอดฮิตยอดนิยมสำหรับแทบจะทุกโปรแกรมเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปสำรวจดูหน้าตาของ MuseScore ก่อนว่าครั้งแรกที่เราเข้ามาในตัว MuseScore เนี่ยเขามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับเมนูแรกที่เราเข้ามาใน MuseScore ก็จะเป็น
Main toolbar direction is horizontal panel. Home radio button focus checked.
อ่าอันนี้จะเป็น Main นะครับ ลองแท็บสำรวจกันเลยนะครับ
Home menu direction is vertical panel. My account radio button not checked.
โอเค อันนี้เป็นหน้าตาของ Home นะครับ แท็บต่อไป
Recent scores panel. Search recent scores edit blank.
โอเค อันนี้คือ Recent Score นะครับ Recent Score ก็คือหมายความว่าถ้าในกรณีที่เราได้มีการสร้างสกอร์หรือ มีโปรเจกต์ที่เราได้เปิดหรือเรียกใช้งานก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็จะสามารถมาพิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้นะครับ
Recent scores grid panel. New score button.
ตรงนี้เวลาที่เราเปิดโปรเจกต์นะครับ จะมีรายการของตัวโปรเจกต์ที่เราได้เปิดไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยแสดงขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ลูกศรสำรวจได้นะครับ มาปุ่มต่อไปกันเลย
Scores Actions panel. Score Manager. Online. Button.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวจัดการสกอร์ต่างๆนะครับ
Main toolbar direction is horizontal panel. Home radio button checked.
ก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยในลักษณะของตัวโปรแกรม MuseScore เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็คือลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็น ยู ไอ เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น Control Group นะครับ เป็น Panel เป็น Control Group เป็น Toolbar อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับ การสำรวจ ยู ไอ ของตัว MuseScore เนี่ยเราจะใช้ Tab กับ Shift Tab นะครับ เพื่อเลื่อนไปยังแต่ละ Control Group นะครับ หรือแต่ละ Toolbar นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าจะสำรวจอะไรที่อยู่ใน Control Group แต่ละตัวก็ถึงจะใช้ลูกศรในการช่วยนำทางสำรวจนะครับ อย่าลืมนะครับ Tab กับ Shift Tab เลื่อนไปมาระหว่าง Control Group ลูกศรใช้สำรวจไอคอนหรือเมนูหรือรายการต่างๆ ในแต่ละ Control Group นะครับ เขาก็จะมาเป็น Toolbar เป็น Panel เป็นอะไรเขาก็จะอธิบายนะครับ เราทำความรู้จักกับตัวหน้า ยู ไอ ของ MuseScore สี่ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นเหมือนหน้า home ของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมาแทนถ้าใครคุ้นเคยกับ MuseScore สาม ก็อาจจะน่าจะเคยได้ยินตัว Start Center นะครับ อันนี้ก็จะมาแทน Start Center เลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองสร้างสกอร์กันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะยังไม่พาเขียนโน้ตนะครับ แต่จะพาสำรวจแล้วก็สร้างสกอร์ก่อนว่าเขามีวิธีการสร้างสกอร์ยังไงนะครับ อันนี้ถ้าใครที่ใช้งาน MuseScore สาม มาก่อนนะครับ วิธีการจะค่อนข้างต่างกันอยู่สักหน่อยนะครับ ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ โอเค วิธีการเนี่ยเราจะสามารถใช้ shortcut Control N นะครับ ก็ได้หรือเราจะมากดตรง
Recent score, recent scores grid panel. New score button.
อ่าเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้
Re- home menu.
shortcut Control N แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างรวดเร็วกว่านะครับ โอเค
New score window, new score, new score. Choose instruments radio button checked.
โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่า คือถ้าเป็น MuseScore สาม เนี่ย พอเรากด Control N ปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็นช่องพิมพ์ให้เราพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็จะใส่พวก Score Name Subtitle Composer Lyricist Copyright อะไรพวกนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอมาเป็น MuseScore สี่เนี่ยตัว process หรือขั้นตอนการทำเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ โอเค อย่างที่เพื่อนๆน่าจะได้ยินตัว Screen Reader ของผมนะครับ เป็น เอ็น วี ดี เอ ก็จะอ่านให้ฟังนะครับ New Score ทีนี้ตัวขั้นตอนแรกที่เขาจะให้เราทำเนี่ยก็คือจะต้องมาเลือกรูปแบบของสกอร์ก่อนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเราใช้ลูกศรสำรวจกันเลยนะครับสำหรับเมนูแรกมันจะโฟกัสอยู่ที่
Choose instruments radio button focus checked.
อ่านะครับ Choose Instrument อันนี้ก็คือเป็นสกอร์ที่เราสามารถที่จะกำหนดหน้าตาได้เองว่าเราอยากจะให้ในสกอร์ของเราเนี่ยมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับ ใช้ลูกศรสำรวจดูนะครับผม
Create from template radio button not checked.
อ่า create from template นะครับ ก็คือเขาจะมีรูปแบบของสกอร์มาให้เรานะครับสำหรับในครั้งแรกเนี่ยผมจะลองเลือกเป็น choose instrument ก่อนนะครับ
Choose instruments radio button checked.
โอเค เขาเช็คมาให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้แท็บต่อไปเลยนะครับ
Woodwinds not selected.
อันนี้ก็จะเป็น category ของเครื่องดนตรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนลูกศรสำรวจกันเลยนะครับ
Free reed not selected. Brass not selected. Percussion pitched not selected. Percussion unpitched not selected. Percussion body not selected. Vocals not selected. Keyboards not selected. Strings plucked not selected. Strings bowed not selected. Common combo box. Woodwinds not selected.
โอเค ก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมนะครับ ทีนี้ตรงปุ่มสุดท้ายก่อนที่มันจะวนกลับมาเนี่ย มันคือปุ่ม
Common combo box.
อันนี้มันจะเป็นการจัด category ของประเภทเครื่องดนตรีว่าเป็นลักษณะเครื่องดนตรีทั่วไป หรือจะเอาเป็นหมวดแจ๊สหมวดอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
Wood common combo box.
เราสามารถที่จะกด Space เข้าไปในตัว Combo Box แล้วก็สามารถเลือก Category ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ
Common not selected.
อ่ะตอนนี้เขาเลือกไว้ที่ Common นะครับ
All instruments not selected.
All Instrument
Pop slash rock not selected. Jazz not selected. Choral not selected. Orchestra not selected. Concert band not selected. Marching band not selected. Electronic music not selected. World music not selected. Early music not selected. Classroom not selected. Common not selected.
ก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้เจ้าตรงพวกนี้เนี่ยมีผลอะไรไหมนะครับ ก็จะมีผลในกรณีที่เราเข้าไปเลือกใน category ของประเภทเครื่องดนตรีเมื่อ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 สักครู่นี้นะครับ ที่ผมพาเลื่อนสำรวจดูนะครับ คือถ้าเราเลือกเป็น common รายการเครื่องดนตรีในแต่ละ category อย่างพวก woodwind free reed brass อะไรพวกนี้นะมันจะโชว์ไม่หมดนะครับ แต่ว่ามันจะเอาเครื่องดนตรีทั่วไปที่ใช้ใช้กันนะครับ ไปโชว์ในรายการของแต่ละประเภทเครื่องดนตรีนะครับ ในกรณีนี้นะผมจะเลือกไว้ที่ common ก่อนนะครับ
Common combo box.
โอเค วิธีการก็คือถ้าเราไปเลื่อนไปเจอ category ตรงไหนเราก็กด Space เพื่อเลือกนะครับ
Woodwinds not selected.
ในกรณีนี้ผมจะสร้างเป็นเปียโนแล้วกันนะครับ
Free per, percussion.
เปียโนก็จะต้องอยู่ใน คีย์บอร์ด category นะครับ
Percut vocals keyboards not selected.
โอเค เจอแล้วก็กด Space นะครับ พอกดไปแล้วเนี่ยเขาเขาจะไม่อ่านนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะแท็บเพื่อไปในช่อง Search ได้เลยครับ
Search edit blank.
ตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับ หรือจะใช้ลูกศรเพื่อเลื่อนสำรวจรายการเครื่องดนตรีได้เลยนะครับ
Harpsichord not selected.
อ่า
Piano not selected. Organ not selected. Pipe organ not selected. Search edit blank. Harpsichord not selected. Piano not selected.
โอเค ผมจะขอเลือกเป็นเปียโนแล้วกันนะครับผม พอเจอเครื่องดนตรีที่เราต้องการก็กด Space ได้เลยครับ อ่า เขาก็จะไม่พูดเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถที่จะแท็บต่อได้เลยนะครับ
Add selected instruments to score button.
อ่า จริงๆ ตรงนี้ปุ่มนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับ
Order, orchestral combo box.
อันนี้เป็นลักษณะการจัดเรียงหน้าตาของสกอร์นะครับ ก็ยังไม่ต้องสนใจ
Cancel button.
อ่า ตรง cancel นะครับ ทีนี้พอเจอ cancel ปุ๊บ แล้วเราลองแท็บไปอีกนะครับ
Choose instruments radio button checked.
อ่า หลายๆคนจะสงสัยว่า เอ้า ทำไมปุ่มต่อจาก cancel มันไม่ใช่ปุ่ม next หรือปุ่ม finish ปุ่มอะไรพวกนี้ล่ะ เอ่อ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า cancel เนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงปุ่ม cancel เนี่ยมันถูกจัดเป็น control group ตัวหนึ่งนะครับ เพราะงั้นอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นก็คือ การสำรวจเมนูหรือไอคอนต่างๆ ภายใน control group เราจะต้องใช้ลูกศรช่วยในการนำทางนะครับผม เดี๋ยวผมจะ shift tab ไปที่ cancel นะครับ
Cancel button.
อ่า โอเค แล้วผมก็จะใช้ลูกศรซ้ายขวาในการเลื่อนสำรวจนะครับ
Next button.
อ่า ปุ่ม next พอเจอปุ่ม next ปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม
Done button.
อ่า done นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม
Next button.
next นะครับ ก็คือถ้ากดปุ่ม next เนี่ย เราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการสร้างสกอร์ ก็จะเป็นการกำหนดค่าต่างๆ ภายในสกอร์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะทำขั้นตอนนี้ก็สามารถกดปุ่ม
Done button.
ได้เลยครับ ปุ่ม done นะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตพาไปสำรวจการวิธีการกำหนดค่าในสกอร์ก่อนนะครับ
Next button.
ทีนี้พอกดปุ่ม next ปุ๊บ ตัว เอ็น วี ดี เอ หรือ Screen Reader ที่เพื่อนๆเลือกใช้เนี่ย มันจะไม่อ่านนะครับ แต่ว่าบนหน้าจอมันจะมีคำอธิบายขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นคนตาดีก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาแท็บสำรวจกันต่อ
Score options panel, key signature C major button.
อ่า ตรงนี้เป็น Score Option นะครับ ก็มาเป็น Panel เลยนะครับ ก็สามารถใช้ลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนสำรวจไอคอนใน Control Group ตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับไอคอนแรกใน Control Group นี้ก็คือ Key Signature คีย์มาตรฐานที่เขาตั้งไว้ให้ก็ Basic ครับ Key C C Major นะครับ กดลูกศรขวาเลื่อนสำรวจต่อครับ
Time signature four slash four button.
ก็ Time Signature นะครับ
Tempo quarter note one hundred twenty button.
โอเค อันนี้ก็เป็น tempo นะครับ
Measures thirty-two measures, no pickup button.
อันนี้ก็เป็นจำนวนของห้องหรือบาร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกันเนี่ยซึ่งอันนี้รู้สึกจะเป็นค่าพื้นฐานของตัวโปรแกรมนะครับ เขาจะใช้คำว่า measure นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ปกติเราอาจจะคุ้นเคยคำว่า beat คำว่า bar นะครับ แต่นี้แทนที่เขาจะเรียกว่า bar เขาจะเรียกว่า measure นะครับ
Key signature C major button.
โอเค ทีนี้ก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับอตอนนี้ผมจะยังไม่ตั้งอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็จะปล่อยให้เป็นค่าปกติไปเลยนะครับ
General score info panel, title edit blank.
โอเค มาที่ Control Group ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็น General Score Info นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลทั่วไปของสกอร์ที่เราจะสร้างหรือจะเขียนนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยหน้าตาของมันจะเป็น edit box ให้เราพิมพ์ให้เราใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ ช่องแรกก็คือ
General score info panel, title edit focused blank.
Title นะครับ ก็คือเป็นชื่อสกอร์ เดี๋ยวผมจะใส่ว่า demo แล้วกันครับ โอเค ทีนี้วิธีการเลื่อนไปยังช่อง edit box ถัดไปนะครับ อันนี้เราจะใช้ลูกศรบนล่างนะครับ เรากดลูกศรล่างเลื่อนไปนะครับ
Composer edit blank.
อ่า composer นะครับ composer คือผู้แต่งนะครับ ก็จะใส่เป็นชื่อผมไปเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็จะเลื่อนลูกศรล่างลงมาอีกนะครับ
Subtitle edit blank.
Subtitle อันนี้เป็นคำบรรยายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ
Lyricist edit blank.
Lyricist Lyricist ก็คือเรียกหรูๆก็คือคีตกวีนะครับ แต่ถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านๆก็คืออคนแต่งเนื้อร้องนั่นแหละครับ
Copyright edit blank.
Copyright ก็ลิขสิทธิ์นะครับ
Title edit selected demo.
อ่าก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ เราไปที่ Control Group ตัวถัดไปกันเลยนะครับ
Cancel button.
อ่าหมดแล้วนะครับ กลับมาที่ Main Control Group ของเราก็คือ Cancel Next Finish พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลูกศรขวา เลื่อนสำรวจดูว่ามีอะไรให้เราตั้งอีกหรือเปล่านะครับ
Back button.
อ่า back ก็คือย้อนกลับนะครับ
Done button.
โอเค ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ก็จะกดปุ่ม done เลยนะครับ
Demo window demo demo, score demo panel, staff one, piano, bar line single bar line, measure one beat one.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสร้างสกอร์ demo เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ หลังจากสร้างสกอร์เสร็จแล้ว เขียนโน้ตเลยไหมยังครับยังยังก่อนอื่นต้องมาสำรวจสกอร์กันก่อนนะครับ วิธีการนำทางในสกอร์นะครับ ผมจะยังไม่พูดถึงส่วนอื่นนะครับ ว่ากันถึงวิธีการนำทางในสกอร์ก่อนนะครับ ปุ่ม Main Navigation นะครับ หลักๆที่เราจะใช้ก็คือ Alternate ลูกศรซ้าย และลูกศรขวานะครับ เดี๋ยวเราลองมากดสำรวจกันเลย
Vertical. Vertical frame title demo subtitle subtitle composer Bank Leyanda Concerto.
โอเค อันนี้ alternate ลูกศรซ้ายมาจนสุดนะครับ เขาจะบอกว่า vertical frame blah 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 เป็นชื่อสกอร์นะครับอ่าลองเลื่อน alternate ลูกศรขวาสำรวจดูนะครับ
Title demo edit demo.
อ่าอันนี้ title ก็คือชื่อชื่อสกอร์หรือชื่อเพลงนั่นเองครับ
Subtitle subtitle edit subtitle.
อ่า subtitle นะครับคำบรรยายไม่มีนะครับในนี้
Composer Bank Leyanda Concerto edit Bank Leyanda Concerto.
อ่าอันนี้ชื่อคนแต่งนะครับ ก็เป็นชื่อผมเองนะครับ
Staff one, piano, bar line single bar line, measure one beat one.
อ่า staff staff ก็คือบรรทัดห้าเส้นนะครับ บรรทัดห้าเส้นที่หนึ่งนะครับ
Treble clef, measure one beat one.
อ่า treble clef นะครับ ก็คืออ่ะอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่คุ้นกับคำศัพท์นี้นะครับ treble clef ก็คือกุญแจซอนั่นเองนะครับ กุญแจซอ
Key signature C major, A minor, measure one beat one.
อ่านี้ key signature นะครับ C major A minor อ่า บางคนอาจจะสงสัยอ้าวอ่านแค่ C อ่านแค่ C major ก็น่าจะรู้แล้วนี่ แล้วทำไมต้องอ่าน A A minor ด้วยนะเขาจะอ่าน key signature ที่เป็น relative กันด้วยนะครับอ่าถ้าใครที่เรียนทฤษฎีดนตรีก็น่าจะก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าอ่า คีย์อะไรเป็น relative กับอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่ขออธิบายเยอะนะครับ
Time signature four slash four time, measure one beat one.
อ่า time signature ก็คืออัตราจังหวะนะครับ ซี ซี
Rest measure, measure one beat one.
อ่าอันนี้เป็นเข้าสู่ตัวหยุดนะครับ rest measure ก็คือเป็นตัวหยุดทั้งห้องเลยนะครับ ก็คือเป็นห้องว่างๆ ยังไม่มีตัวโน้ต ยังไม่ได้เริ่มบันทึก
Bar line single bar line, measure two beat one.
อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลื่อนสำรวจไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นเส้นกั้นห้องนะครับผม
Rest measure, measure two beat one.
ต่อไปอีกครับ
Bar line single bar line, measure three beat one. Rest measure, measure three beat one. Bar line single bar line, measure four beat one. Rest measure, measure four beat one.
โอเค อันนี้เป็นวิธีการสำรวจสกอร์หลักๆนะครับ อ่า เป็น main navigation ในการที่เราจะนำทางสำรวจภายในสกอร์ของเรานะครับ ทีนี้ถามว่าใช้แค่ปุ่มลูกศรซ้ายหรือขวาได้ไหม คำตอบก็คือใช้ได้นะครับ เพียงแต่รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอ่านข้ามนะครับ อย่างพวกเส้นกั้นห้องหรืออะไรพวกนี้นะฮะ
Treble clef. Time signal, rest met.
เดี๋ยวผมจะลองใช้ลูกศรแค่เฉพาะลูกศรซ้ายขวานะครับในการเลื่อนสำรวจโดยไม่ต้องกดปุ่ม alternate ช่วยนะครับ
Rest measure, measure two beat one, rest measure, measure three beat one, rest measure, measure four beat one, rest measure, measure five beat one.
อ่ะประมาณนี้นะครับ
Blank.
โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการสำรวจหน้าตาของสกอร์ขั้น basic นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น
Menu home.
วิธีการเล็กๆน้อยๆเป็นเทคนิคดีๆที่ผมได้ นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับผมเชื่อว่าความรู้ดีๆที่ผมได้ นำมา แชร์นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่รับชมรับฟัง ความรู้ดีๆในครั้งนี้นะครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ